ผมคิดว่าคนเสื้อแดงเนี่ย เท่าที่ผมได้คุยทั้งหมดเนี่ยนะครับทั้งหมดที่ผมได้คุยนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากกว่า ความต้องการเรื่องของนโยบายที่ดี นโยบายที่ดีคือนโยบายที่เขาจับต้องได้ที่เขาอิ่มเหมือนกับสมัยที่คุณทักษิณเป็นนายก ที่สุดแล้วเนี่ย เขาต้องการคุณทักษิณหรือเปล่าเนี่ยผมยัง ไม่มั่นใจแต่เขาอยากได้อะไรที่แบบคุณทักษิณทำ เพราะว่า พูดแบบเป็นธรรมนะครับ เขาก็รู้ว่าคุณทักษิณกับเขาเนี่ยไกลแล้วล่ะ ไกลมากแล้วคุณทักษิณไม่อยู่หลายปีแล้วช่วงหลังเนี่ยเขาไม่โฟนอินไม่อะไรด้วยคือในความรู้สึกของเขาเนี่ย เขารู้แล้วว่ายากแล้วที่คุณทักษิณจะกลับมานะครับแทบจะโอกาสน้อยแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เขาอยากจะให้การเมืองมันเป็นเนี่ยก็คือเป็นแบบที่คุณทักษิณเคยทำ อยากจะมี กองทุนหมู่บ้านอยากจะมี ความรู้สึกคือผมว่าในรูปธรรมเนี่ยรัฐบาลนี้ก็พยายามทำหรือว่าหลังจากรัฐประหารเนี่ย เขาก็พยายามทำแต่อาจจะเปลี่ยนชื่อแต่ผมว่า คนที่มาชุมนุมเนี่ยความรู้สึกเขาติด มันเหมือนเราติดสินค้าเจ้าแรกอ่ะ คือเจ้าแรกมันเป็นเจ้าที่เรารู้สึก ผูกพัน มีเจ้าอื่นมาทำแม้จะสินค้าชนิดเดียวกัน แต่มันไม่ถึงใจเหมือนเจ้าแรกอาจจะดีกว่านะฮะอาจจะดีกว่าแต่ว่ารู้สึกว่า มันไม่ เหมือนคุณทักษิณทำนะครับ ผมก็ถามหลายๆคนนะครับบอกว่าอยากให้คุณทักษิณกลับมาเป็นนายกหรือเปล่า เขาก็ยอมรับบอกว่าจริงๆก็ไม่นะ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่า ถ้าเขามีชีวิตที่ดีเหมือนยุคคุณทักษิณเนี่ย ได้เขาก็โอเคเขาก็ happy เขาก็แค่นั้นนะครับ ปัญหาผมถึงคิดว่าปัญหาที่มันบานปลายจนถึงขั้นบ้านเมืองเสียหายเนี่ยอยู่ที่การนำ ของบางกลุ่มที่ต้องการพยุงมวลชนไปสู่จุดหมายที่เขาต้องการ ซึ่งจะทำให้มันไม่จบนะครับทำให้การต่อสู้มันไม่มีวันจบ ทีนี้พอพูดถึงภาพใหญ่นะครับผมให้ภาพแกนนำนะครับให้ภาพมวลชนผมเลยบอกว่า แนวทางการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลเนี่ย จะยึดอะไรจะตอบโจทย์เข้าตรงไหนซึ่งในความรู้สึกของผมเนี่ย มวลชนคือคนส่วนใหญ่ของกระบวนการสีแดงซึ่งที่มาชุมนุมราชประสงค์เนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่า มันคือตัวแทนของคนอีสานจำนวนมากนะครับถ้ารัฐบาลเนี่ยให้น้ำหนักไปกับคนกลุ่มนี้ที่เขาต้องการการเมืองที่เขาจับต้องได้ต้องการนโยบายที่เขาอิ่ม นะครับ เขาไม่รู้สึกว่าเขาแตกต่างจากคนกรุงเทพไม่รู้สึกว่าเขาเหลื่อมล้ำต่ำสูงนะครับ ให้ความรู้สึกกับเขาให้ได้ผมว่ามุ่งตอบโจทย์ตรงนี้เนี่ย น่าจะเป็นทางออกของประเทศแต่ปัญหาคือว่า ในภาพการมองคนเสื้อแดงของคนชั้นกลางหรือว่าคนเมืองที่ต้องสูญเสียแน่นอนว่าเสียใจก็อาจจะมีภาพของผู้ก่อการร้ายอาจจะมีภาพของ พวกไม่มีการศึกษาแล้วก็มาทำลายบ้านฉัน มาเผาบ้านเผาเมือง แน่นอนว่า คือผมอาจจะไม่โดนเผานะครับแต่ว่าคนที่สยามหรือว่า เจ้าของเวิลด์เทรดเขาจะคิดยังไงเนี่ยผมก็เข้าใจคือเรื่องความเป็นธรรมก็ต้องเข้าใจเขาที่เขารู้สึกอย่างนั้นแต่ว่า มันต้องมองให้เห็นถึงว่า ที่มาที่เขามารวมตัวกันนะครับ ส่วนมือที่เขาไปก่อการหรืออะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับผมว่า ก็ต้องเด็ดขาดนะครับทำผิด มีกฎหมายอาญาอะไรก็ว่าไปแต่ว่าโจทย์ในระยะยาวของสังคมไทยมันต้องไปคลี่คลายคนส่วนใหญ่ที่เขา ออกจากบ้านมาจากชนบท แล้วมาที่กรุงเทพโดยการตอกย้ำของแกนนำซึ่งหลายระดับเขาก็บอกว่าเนี่ยคุณทักษิณกลับมาแล้วจะเป็นประชาธิปไตย มาสู้ที่นี่เถอะ แล้วจะได้ประชาธิปไตย คุณทักษิณคือสัญลักษณ์ของประชาธิปไตยคือของทุกสิ่งทุกอย่างการยุบสภาคือประชาธิปไตยคือเขาก็มีความคิดตามที่แกนนำ ถ่ายทอดลงไป นะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า เป้าหมายของกลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยมันไม่ถูกตอบโจทย์ที่ตรง ไปตรงมาจากรัฐบาล อาจจะเป็นเพราะหลายอย่างรัฐบาลอาจจะรู้สึกว่า บอกเป็นผู้ก่อการร้ายก็ง่ายดี หรือว่ามันล้มเจ้า ก็ดูดีก็ดู ดูรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นศัตรูที่ไม่เป็นที่ต้องการของประเทศชาติอะไรทำนองนี้นะครับ ไอการไปคลี่คลายความเหลื่อมล้ำหรือว่านโยบายที่ไปถึงคนจน นะครับ ผมว่ามันอาจจะยากแต่มันต้องทำถ้าไม่ทำเนี่ย คนเหล่านี้ก็จะกลับมาอีกแน่นอนนะครับหลังจากเมษาปี52เนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครคิดนะครับว่าบ้านเมืองมันจะจลาจลได้สมัยผมทำตอนผมทำข่าวที่ตอนเมษา52เนี่ย โอ้มีเผามีเอารถแก๊สมาตั้ง มีเผานู่นเผานี่มีปิดอนุสาวรีย์ผมว่ามันเยอะแล้ว คือหลังจากปิดสนามบินก็รู้สึกว่าเยอะแล้วนะครับมีเผามีรถแก๊สที่รางน้ำมันเยอะแล้ว มีครั้งนี้เซ็นทรัลเวิลด์มีอะไรเงี้ย ผมยังคิดว่ามันไม่มีอะไรเยอะแล้วล่ะ คือ มันอาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับตราบใดที่เงื่อนไขมันยังรายล้อมสังคมนะครับเงื่อนไขต่างๆเรื่องของการปฏิบัติตัวที่การปฏิบัติหน้าที่ที่อาจจะสองมาตรฐานที่เขาว่ากัน อาจต้องไปค้นคว้าดูว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างในแง่ของรัฐบาลนะครับหรือว่าการฟื้นฟูประเทศก็ตามนะครับอย่างผมเห็น ผมดูคือผมเนี่ย สัมผัส กับทุกม็อบผมจะไม่ ใครบอกว่าเหมือนสีแดงแต่ผมก็บอกว่าผมก็อยู่กับเหลืองมานานนานพอๆกับแดงนะครับ ผมเลยไม่คือผมเห็นทุกๆด้านทุกมิติทั้งด้านดีด้านลบของทั้งสองสี นะครับ ผมเลยไม่กล้าว่าผมจะอยู่สีอะไรเพราะมันมีทั้งสองมุมมันเหลือทั้งสองด้านทั้งสองสี นะครับแต่ผมก็สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยคือทุกคนคือคนที่ร่วมมาอยู่ในสังคมบางทีผมรู้สึกดูมิวสิกวิดีโอ ของสช.หรือของอะไรไม่รู้นะครับ ก็มีโบกธงสะบัดไปสะบัดมาเนี่ยนะครับแล้วก็ร้องเพลงว่ารักกันเถอะสามัคคีกันเถอะ แต่ในนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าจะไม่มีกลุ่มคน อยู่บางกลุ่มกลุ่มสีแดงเนี่ยไม่มีผมว่าเฮ้ยทำไมไม่มีกลุ่มสีแดงอยู่ในมิวสิกวิดีโอ ใช่ไหมฮะบอกในเมื่อบอกว่ารักสามัคคีกันเนี่ยก็คุณจะมีทุกกลุ่มน้ำเงินแดงแต่มันมีอยู่บางสีแต่สีแดงไม่มี ผมก็รู้สึกว่าถ้าผมเป็นสีแดงสมมติผมสีแดงผมรู้สึกว่า เฮ้ยนี่มัน มึงสามัคคีกันมากระทืบกูนี่ ถูกไหมฮะคือ ให้คุณสามัคคีกันเองอ่ะแล้วผมอ่ะ ผมไม่ก่อการร้ายเหรอเฮ้ยก่อการร้ายมันบางคนเนาะ อะไรทำนองนี้นะครับผมรู้สึกว่านโยบายหรือว่าการสื่อสาร มันก็เป็นการเยียวยาหรือว่าการฟื้นฟูสภาพจิตใจคน ที่มันมีความแตกต่างหลากหลายในสังคมนะครับแล้วทุกคนก็ควรจะมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูประเทศไปด้วยกันทุกๆสีนะครับนี่คือภาพที่ผมจะให้ในเบื้องต้นนะครับ
ก็นะคะคือสถานการณ์มันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆอย่างที่เขาว่าฉันว่าถ้าเกิดมีการชุมนุมครั้งต่อไปนักข่าวก็คงจะต้องสะพาย M16 เพราะว่าการชุมนุมที่ผ่านมานี่คนส่งข้าวก็สะพาย M16 แล้ว ก็อีกหน่อยก็คงจะแรงขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้คนสุดท้ายนะคะก่อนที่เราจะเปิดฟลอร์ให้ทุกคนร่วมแสดงความคิดเห็นอย่างเร่าร้อนนะคะก็คือคุณสถาพรซึ่งไม่มีอะไรนะคะน้องค่ะคุณสถาพรอาจจะไม่ได้อยู่จุดปะทะแต่ว่าคุณสถาพรออกทีวีทุกวันเราเลยอยากเห็นตัวเป็นๆของคุณสถาพรนะคะว่ามาเล่าให้ฟังว่าจุดที่คุณสถาพรอยู่และทำข่าวเนี่ยมีความคิดความรู้สึกความยากลำบากและความเจ็บป่วยไงมาแชร์กับพวกเราเชิญค่ะ
จริงๆผมกับ คุณเสถียรเนี่ยคุยกันมาตลอดก่อนจะมาถึงงานนี้ ก็มีความคิดความเห็นที่คล้ายๆกันนะฮะภาพรวมที่คุณเสถียรพูดถึงตัวแกนนำเนี่ยได้พูดไปแล้วนะครับพูดถึงมวลชนก็ได้พูดไปแล้วคือจริงๆผม อยากจะมาเล่าในหลายๆมิติที่เกิดขึ้นกับผู้ชุมนุมที่เราได้เดินสัมผัส คือในระหว่างทางจากรถถ่ายทอดสดไปถึงหลังเวทีเนี่ย ที่ผมจะต้องเดินผ่านไปผ่านมา ทุกๆวันเนี่ยนะครับมันมีปรากฏการณ์เกิดขึ้นมากมาย บางคน เรียก เอาหมูทอดกินไหมข้าวเหนียวกินไหม ผมไม่เป็นไรครับผมมีกินเองครับเขาส่งมาให้โอเคผมก็สถาพรมานั่งคุยกันก่อน คือแต่ด้วยความที่ผมเป็นสื่อมวลชนผมคุยอะไรมากไม่ได้ คืออันนี้ต้องเข้าใจนะฮะผมคุยอะไรมากไม่ได้ อย่างเช่นคำถามว่า ตกลงเขายิงพวกเราจริงไหม ผมก็อยู่กับพี่แหละครับ ผมก็ดูทีวี เครื่องที่มันออกอากาศเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วนักข่าวที่ไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย ก็มีปัญหาในการสื่อสารกับผู้ชุมนุมพอสมควร แต่เราพยายามเข้าใจเขา ผมพยายามถามกลับอย่างเช่นว่าอ้าวนี่หน้าฝนแล้วทำไม พี่ยังมาชุมนุมอยู่มาจากพิจิตรเมื่อคืนนี้หลังจากที่ประกาศ ให้ออกจากพื้นที่ภายใน 15 นาฬิกาแล้วมาจากพิจิตร4 คนผู้หญิงมาเมื่อคืนนี้บอกเอาแล้วเข้ามาไง ก็นั่งรถแอบทหารเข้ามา